สารวัตรหมี เปิดใจหลังแต่งงานกับแพนเค้ก พร้อมเผยคำพูดที่ไม่เคยได้ยิน ล่าสุด เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แพนเค้ก เขมนิจ กับสารวัตรหมี พันตำรวจโท ดอกเตอร์ศักดิ์สุนทร เปรมานนท์ ได้ควงแขนการจัดงานฉลองมงคลสมรส ที่หอประชุมกองทัพเรือ โดยเจ้าบ่าวและเจ้าสาวเผยว่างานในวันนี้จะมีการล่อซุงกระบี่ และมีโชว์เล็กๆน้อยๆ งานก็อาจจะใหญ่ประมาณหนึ่ง ส่วนเรื่องชุดของทั้งคู่นั้นเตรียมเอาไว้ทั้งหมด ห้า ชุดค่ะ ทางด้านของสารวัตรหมีได้เปิดเผยชีวิตหลังแต่งงานว่า หลังจากแต่งงานต้องบอกกับตัวเองว่าให้ใจเย็นๆ หายใจเข้าลึกๆ แล้วเราจะเงียบให้เยอะที่สุด เขาบอกว่าเชื่อภรรยาแล้วจะเจริญ บางครั้งตัวเองจะเจอกับคำพูดที่ว่า ขอใช้สิทธิ์ความเป็นภรรยา เราก็จะแบบขนาดนี้เลยเหรอ ส่วนเรื่องทายาทนั้น ทั้งสองก็ยังขอฝากไข่ก่อน ยังตอบไม่ได้ว่าพร้อมเมื่อไหร่ค่ะ ทั้งนี้สาวแพนเค้กได้กล่าวถึงทัศนคติการใช้ชีวิตคู่ว่า ต้องเข้าใจให้อภัยอดทนและเมตตา เอื้อเฟื้อต่อกันและกัน ซึ่งการอยู่ด้วยกันก็จะมีเรื่องให้กระทบกันเล็กน้อย แต่ถ้าเราไม่ทิ้งไว้นานก็จะดี ทำทุกวันให้ดีดีกว่า สำหรับวันนี้ขอบคุณแหล่งข้อมูลข่าวจากไทยนิวส์ออนไลน์ด้วยนะคะ